สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว จากสาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ วันนี้มา present ผังการสร้างข้อสอบ ซึ่งมีหัวข้อการ present ดังนี้ค่ะ 1. การสร้างแบบทดสอบ 2. ตารางผลสรุปการหาคุณภาพด้านความตรงตามเนื้อหา 3. ข้อสอบวัดความรู้ 4. สรุปแบบทดสอบ 5. ตารางผลวิเคราะห์คุณภาพข้อสอบ ในหัวข้อผังการสร้างข้อสอบนะคะ เรามีทั้งหมด 6 หน่วย หน่วยที่ 1 มีจำนวน 2 ข้อ ระดับพฤติกรรม ด้านพุทธพิสัย อยู่ในระดับจำ หน่วยที่ 2 มีจำนวน 2 ข้อ ระดับพฤติกรรม ด้านพุทธพิสัย ในระดับเข้าใจ และนำไปใช้ หน่วยที่ 3 มีจำนวน 4 ข้อ ระดับพฤติกรรม ด้านพุทธพิสัย อยู่ในระดับจำ เข้าใจ และนำไปใช้ มีจำนวน 2 ข้อ หน่วยที่ 4 มีจำนวน 4 ข้อ ระดับพฤติกรรม ด้านพุทธพิสัย อยู่ในระดับนำไปใช้จำนวน 3 ข้อ และระดับสร้างสรรค์จำนวน 1 ข้อ หน่วยที่ 5 มีจำนวน 4 ข้อ ระดับพฤติกรรม ด้านพุทธพิสัย อยู่ในระดับนำไปใช้จำนวน 2 ข้อ และระดับประเมินค่าจำนวน 2 ข้อ ซึ่งสรุปได้ว่าข้อสอบของเราจะมีระดับพฤติกรรมด้านพุทธพิสัย ในระดับจำจำนวน 2 ข้อ เข้าใจจำนวน 3 ข้อ นำไปใช้จำนวน 9 ข้อ ประเมินค่าจำนวน 2 ข้อ และสร้างสรรค์จำนวน 2 ข้อค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางผลสรุปการหาคุณภาพด้านความตรงตามเนื้อหา ซึ่งการหาค่า IOC มีข้อสอบทั้งหมด 20 ข้อ และมีผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 3 คน ซึ่งการหาค่าสรุปออกมาได้ว่า มีข้อสอบที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 4 ข้อ และข้อที่ผ่านทั้งหมด 16 ข้อ เกณฑ์การวัดจะอยู่ที่ 0.5 ขึ้นไป ซึ่งหน่วยที่ 1 มีจำนวน 2 ข้อ และสรุปผลคือไม่ผ่าน ต่อไปหน่วยที่ 2 มีจำนวน 2 ข้อ สรุปได้ว่าผ่านเกณฑ์ทั้ง 2 ข้อ หน่วยที่ 3 มีจำนวน 4 ข้อ สรุปได้ว่า มีข้อ 5 และข้อ 6 ที่ผ่านเกณฑ์ และข้อที่ 7 8 ไม่ผ่านเกณฑ์ หน่วยที่ 4 มีจำนวน 4 ข้อ ซึ่งสรุปได้ว่าผ่านทั้งหมด 4 ข้อ หน่วยที่ 5 มีจำนวน 4 ข้อ ซึ่งสรุปได้ว่าผ่านทั้งหมด 4 ข้อ หน่วยที่ 6 มีจำนวน 4 ข้อ ซึ่งสรุปได้ว่าผ่านทั้งหมด 4 ข้อ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสไลด์ตัวอย่างข้อสอบ วัดสอบ ในนี้จะมีข้อสอบสำหรับพฤติกรรมด้านพุทธพิสัยระดับเข้าใจและนำไปใช้
ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์แบบอิงกลุ่มค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 31 คน แบ่งเป็นกลุ่มสูงและกลุ่มต่ำจำนวนกลุ่มละ 6 คนค่ะ โดยใช้เทคนิค 27% โดยสรุปได้ว่ามีข้อสอบที่เก็บไว้ใช้โดยไม่ต้องปรับปรุงนะคะ 13 ข้อค่ะ ข้อสอบที่ต้องปรับปรุงตัวลวง 13 ข้อค่ะ และข้อสอบที่ต้องตัดทิ้งอีก 7 ข้อค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์อิงกลุ่มแบบอัตนัยค่ะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 20 คน แบ่งเป็นกลุ่มสูงและกลุ่มต่ำจำนวนกลุ่มละ 6 คนค่ะ โดยใช้เทคนิค 27% มีข้อสอบที่เก็บไว้ใช้นะคะ ได้ทั้งหมด 5 ข้อค่ะ และข้อสอบที่ต้องปรับปรุง 5 ข้อค่ะ
ค่ะ ซึ่งสไลด์ต่อไปนะคะ จะเป็นสไลด์การจัดเกรดนะคะ ซึ่งจะอิงเกรดจาก 8 เกรดนะคะ โดยใบงานนี้นะคะ จะมีนักเรียนนะคะจำนวน 20 คน โดยแจงความถี่ก็คือมี 20 คะแนน 2 คน 18 คะแนน 2 คน 17 คะแนน 6 คน 16 คะแนน 5 คน 15 คะแนน 1 คน 10 คะแนน 1 คน 8 คะแนน 3 คน และ 5 คะแนน 1 คนค่ะ ซึ่งเรานะคะนำมาหาค่าคะแนน T จะอยู่ที่ 30.3 ถึง 66.4 ซึ่งการตัดเกรดนะคะ จะมีเกรด A 2 คน B บวก 2 คน C บวก 6 คน D 5 คน และ F 6 คนค่ะ โดยวิธีการตัดเกรดนะคะ คือเอาคะแนน T สูงสุด ลบคะแนน T ต่ำสุดนะคะ โดยพิสัยก็จะเท่ากับ 36.1 และให้เอาพิสัยบวกกับ 1 นะคะ หารกับจำนวนเกรดก็จะเท่ากับว่าเอา 37 หาร 8 ก็จะได้ 4.63 ซึ่งคะแนน T ในแต่ละเกรด เกรด A นะคะจะอยู่ที่ 65 ขึ้นไปค่ะ และเกรด B บวกจะอยู่ที่ 60 ถึง 65 และ B อยู่ที่ 55 ถึง 60 C บวกอยู่ที่ 45 ถึง 55 C อยู่ที่ 45 ถึง 50 D บวกอยู่ที่ 40 ถึง 45 D อยู่ที่ 35 ถึง 40 และ F ก็คือต่ำกว่า 35 ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตัดเกรดแบบอิง 5 เกรดนะคะ โดยใบงานนะคะ จะมีนักเรียนจำนวน 20 คนค่ะ ซึ่งการแจกแจงความถี่เนี่ยจะเหมือนกับ 8 เกรดเลยค่ะ ซึ่งคะแนน T จะอยู่ที่ 44 ถึง 66 โดยการตัดเกรดนะคะ จะอยู่ที่ A 4 คน B 4 คน C 6 คน D 11 คน และ F 5 คนค่ะ โดยวิธีการตัดเกรดนะคะ ก็คือเอาคะแนน T สูงสุด ลบคะแนน T ต่ำสุดนะคะ และพิสัยก็จะเท่ากับ 36.1 และให้เอาพิสัยนะคะ บวก 1 หารกับจำนวนเกรดก็จะเท่ากับว่าเอา 36 หาร 5 ก็จะได้ 7.42 ค่ะ ซึ่งคะแนน T ในแต่ละเกรดก็จะแบ่งเป็นเกรด A เนี่ย 67 ขึ้นไปค่ะ เกรด B 59 ถึง 67 เกรด C 51 ถึง 59 ค่ะ D 43 ถึง 51 ค่ะ แล้วก็ F เนี่ย 43 ลงไปค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ